ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ไปหามาชม ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์มิวนิคปฏิบัติการความพิโรธของพระเจ้าในปี สองพันห้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลเกิดเกียรติเยอะแยะมากมาย เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง การโจมตีของผู้ก่อการร้ายในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ได้ถูกตีแผ่แบบสดๆออกทางทีวี ต่อหน้าคนดูโทรทัศน์มากกว่า เก้าร้อย ล้านคนทั่วโลกนำมาซึ่งโลกใหม่แห่งความรุนแรงที่คาดเดาไม่ได้อาทิตย์ที่สองของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน และการแข่งขันนี้เกิดขึ้นที่มิวนิกเยอรมันตะวันตก จุดเริ่มต้นอันเร้าใจและโศกนาฏกรรมอันเศร้าสลด เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่มีชื่อกลุ่มว่า Black September ได้บุกบ้านพักหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิก ลงมือสังหารสมาชิกสองคนของทีมโอลิมปิก อิสราเอลยังจับตัวประกันเอาไว้อีก เก้า ราย ได้ถูกนำเสนอผ่านทางโทรทัศน์ต่อหน้าคนทั่วโลกและสิ้นสุดในอีก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกองหนุ่มอิสราเอลผู้รักชาติ เมื่อได้ทราบการก่อการร้ายครั้งนี้ เขายังคงเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกท่านต้องไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมในความยาว สาม ชั่วโมงกว่า อัดแน่นไปด้วยการล้างแค้น อัดแน่นไปด้วยการจำลองเหตุการณ์ที่สมจริง ดูแล้วยังสะเทือนใจไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ทั้งความบันเทิง ได้ทั้งความรู้ เหตุการณ์กันยาทมิฬ ภาพยนตร์เรื่องมิวนิคปฏิบัติการความพิโรธของพระเจ้า ในปี สองพันห้า นำแสดงโดยอีริกบานา เดนิเอลเครก เคียรานฮิน เจฟฟรีย์รัส ผลงานการกำกับของพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูด สตีเวนสปิลเบิร์ก ดูหนังฟังเพลง อย่าลืมรักษาสุขภาพ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนัง ดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ